ปลาหินหรือ Stonefish นั้นเป็นปลาที่น่าทึ่งและอันตรายอย่างยิ่งครับ เป็นที่ยอมรับกันว่ามันคือปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก มาดูรายละเอียดที่สำคัญของมันกันครับ
รายละเอียดของปลาหินหรือ Stonefish ปลาหินจัดอยู่ในสกุล Synanceia ในวงปลาแมงป่อง หรือ Scorpaenidae ซึ่งเป็นปลาที่เชี่ยวชาญในการพรางตัว 1. การพรางตัวที่น่าทึ่ง รูปลักษณ์มีรูปร่างป้อม หัวโต ผิวหนังหนาครุขระ มีติ่งเนื้อและปุ่มนมทั่วตัว มีสีน้ำตาล เทา เหลือง หรือแดงปะปน ความเป็นปรมาจารย์ในการซ่อนตัว รูปลักษณ์ของมันทำให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินที่มีสาหร่ายเกาะ แนวปะการัง หรือโคลนตม พฤติกรรม เป็นสัตว์ผู้ล่าแบบซุ่มโจมตี หรือ ambush predator มันจะอยู่นิ่ง ๆ และจมตัวอยู่กับพื้นทราย หรือพื้นหินเป็นเวลานาน เพื่อรอเหยื่อ คือ ปลาเล็ก และสัตว์จำพวกกุ้ง ปูว่ายเข้ามา เมื่อเหยื่อเข้าใกล้ มันจะเปิดปากดูดเหยื่อเข้าไปอย่างรวดเร็วมากในเสี้ยววินาที 2. อาวุธพิษร้ายแรง หนามพิษปลาหินมีหนามแข็งแหลมคม 13 อัน เรียงอยู่ตามแนวครีบหลัง หรือ dorsal spines การทำงานก็คือ ที่ฐานของหนามแต่ละอันมีต่อมพิษขนาดใหญ่2ต่อม เมื่อปลาหินถูกรบกวนหรือถูกเหยียบ หนามจะตั้งขึ้นและแทงทะลุผิวหนังของผู้สัมผัส ส่วนมากมักจะเป็นเท้า แรงกดจะบีบต่อมพิษให้ปล่อยพิษออกมาผ่านท่อในหนามเข้าสู่บาดแผลโดยตรง วัตถุประสงค์ มันใช้พิษเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นไม่ได้ใช้ในการล่าเหยื่อ สารพิษหลักคือเวอรูโคท็อกซิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีผลต่อระบบประสาท หรือนูโรท็อกซิน และหัวใจ หรือคาร์ดิโอท็อกซิน
3. อาการเมื่อถูกต่อยด้วยพิษ อาการพิษจากปลาหินรุนแรงอย่างมาก และจำเป็นต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์ทันที อาการ ความเจ็บปวด ปวดรุนแรงและปวดทรมานมากทันที เป็นอาการที่โดดเด่นที่สุด โดยความปวดจะแผ่กระจายไปทั่วแขนขาภายในไม่กี่นาที การบวม เกิดอาการบวมแดงอย่างรวดเร็วและรุนแรงบริเวณที่ถูกต่อย เนื้อเยื่อบริเวณรอบแผลอาจตาย tissue necrosis อาการอื่น ๆ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ มีไข้ ชัก เป็นอัมพาต หัวใจล้มเหลว หายใจลำบาก อาจถึงแก่ชีวิตได้หากไม่ได้รับเซรุ่มแก้พิษ หรือ antivenom อย่างรวดเร็ว
4. การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ขณะรอความช่วยเหลือ ออกจากน้ำ รีบนำผู้บาดเจ็บขึ้นจากน้ำทันที ล้างแผล ล้างแผลด้วยน้ำทะเลหรือน้ำสะอาด ใช้ความร้อน จุ่มบริเวณที่ถูกต่อยในน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ 45 องศาเซลเซียส เท่าที่ผู้บาดเจ็บทนได้ นาน 30-90 นาที เพราะพิษของปลาหินเป็นโปรตีนที่สลายตัวได้ด้วยความร้อน ซึ่งจะช่วยลดความรุนแรงของพิษและความปวดได้ รีบนำส่งแพทย์ ต้องรีบนำผู้ป่วยไปโรงพยาบาลเพื่อฉีดเซรุ่มแก้พิษ หรือ Stonefish Antivenom ด้วยเร็วที่สุด 5. ที่อยู่อาศัย ปลาหินส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตร้อนของมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก ตั้งแต่ทะเลแดงไปจนถึงแนวปะการัง Great Barrier Reef ของออสเตรเลีย และพบได้ในน่านน้ำไทยด้วยครับ โดยทั่วไปจะพบในแนวปะการัง แอ่งน้ำตื้นหรือ tide pools พื้นทราย หรือโคลน ปากแม่น้ำหรือน้ำกร่อยในบางชนิดครับ นอกจากนี้ปลาหินยังสามารถอยู่รอดได้นอกน้ำบนบกได้นานถึง 24 ชั่วโมง ทำให้เป็นอันตรายสำหรับผู้ที่เดินบนชายหาดในช่วงน้ำลดด้วยครับ